สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหน่อยสิพามาเบิ่งอาหาร ตอนฟักฟื้นโตเด้อค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากยายหน่อยบ่สบายค่ะเพื่อนๆจ้านี่ค่ะ อาหารที่ยายหน่อยฟักฟื้นโตยายหน่อยก็ต้องกินแบบนี้ไปก่อนละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายหน่อย มีอาการป่วย เกิดจากระบบกระเพาะลำไส้ค่ะเพื่อนๆจ้าเบิ่งกันค่ะเพื่อนๆว่า ยายหน่อยได้เฮ็ดอีหยังกินแน่เนาะค่ะนี่ค่ะ ต้มข้าวค่ะ ต้มข้าวขาวเนาะค่ะข้าวต้มขาวค่ะ เพื่อน เพื่อเป็นการย่อยง่ายเนาะจ้ะ ต้มข้าวขาว อันนี้ยายหน่อยสิต้มแบบข้นๆจักหน่อยแล้วบ่กินน้ำหลาย แล้วก็ สำหรับอันนี้ ผัดแตงกวาผัดไข่เนาะค่ะ แตงกวาผัดไข่ ยายหน่อยก็ได้ทำเองเนาะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ ผักบุ้งไฟแดง ผักบุ้งไฟแดงกับมันบ่แม่นไฟแดงหรอกค่ะ มันสีดำหรอกค่ะเพื่อนๆจ๋าสิเป็นดำหรอก เพราะว่ายายหน่อยพัดแล้วก็ไปตลาดไปหาซื้อ นี่ค่ะ ไปหาซื้อปลาทอดนี่ค่ะ จากตลาดมากินเนาะค่ะ กินกับข้าวต้มเนาะจ้ะ เลยการเป็นกลายเป็นผักบุ้งไฟดำไปแล้วล่ะค่ะ ได้มาสองอย่างค่ะ กินของตลาดต้องกินแบบนี้ไปก่อนนะคะแห้งๆนะคะเพื่อนๆไอ้นี่ ก็เอิ่นปลาอย่างปลาแก้วน้อยทอดค่ะเพื่อนๆนี่ ปลาแก้ว กรอบดีค่ะเพื่อนแซ่บค่ะ ยายหน่อยก็สิกินอาหารแบบนี้ไปก่อนเนาะค่ะเพื่อน เพราะว่า กระเพาะ ลำไส้ยายหน่อยน่ะมี มีปัญหา ตอนนี้กำลังกินยาอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะจ้ะ นั่งรอก่อน อืมนั่งรอก่อนลูก ฮะ เขาให้กินนะ ไม่กินก่อนนะ ค่ะมันเกิดจากสาเหตุอิหยังยายน้อยสิมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะ เนื่องจากวันอังคารเนาะค่ะเพื่อนๆยายน้อยบ่ทำบ่ได้ทำกับข้าวกิน น้ำบ่ไหล เที่ยงคืน น้ำบ่ไหล บ่น่าจะเป็นวัน ประมาณเที่ยงคืนแหละช่วงวันอังคารน่ะยายน้อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวกินเนาะค่ะเพื่อนๆยายน้อยก็เลยไปซื้อกับข้าวตลาดค่ะเพื่อนๆจ๋า ไปซื้อกับข้าวจากตลาดมากินกินคนเดียวค่ะลูกลูกบ่ทันได้กินหรอกค่ะ ยายน้อยสิเป็นคนกินอาหาร เช้า เด็กๆเขาสิตื่นสายเขาก็กินสายเนาะค่ะ จะกินก่อน แต่เด็กๆเขาก็บ่มากินกับข้าวกับเด็กน้อยหรอกค่ะเพราะเด็กๆเขาก็ ส่วนมากเขาก็หากินอย่างอื่นไป ลูกชายหลาก็กินมาม่าค่ะ กินมาม่า บ่ได้มากินอาหารกับยายน้อย ยายน้อยก็น่าจะกินผัดถั่วกับไข่พะโล้นี่แหละค่ะ เป็นของตลาดเนาะค่ะเพื่อน รู้สึกว่า เฮากินไปแล้วนี่ ท้องยายน้อยมันสิฮ้อง แบบฮ้องดังโอกโอกยายน้อยก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยังก็บ่ได้สนใจอิหยังดอกค่ะ คือก็แล้วไปเลยเนาะค่ะ แลงมาก็คุยกับเพื่อนๆปกติแหละค่ะ เพื่อนขึ้นสตรีมยายน้อยก็ขึ้น กับเพื่อนคุยกับเพื่อนปกติหลังจากเที่ยงคืนเนาะค่ะ เที่ยงคืนยายน้อยรู้สึกว่า ท้องช่วงตรงนี้เนาะค่ะ หน้าอกนี่ สิรู้สึกคือบวมๆขึ้นแน่น แน่น แล้วบ่มีการ ระบายอากาศออกเลยค่ะ ก็ผิดปกติแหละค่ะเนาะเกิดอาการที่เกิดก็คือ น้ำบ่ไหล เขาบ่ได้แจ้งน้ำหยุดตั้งแต่เที่ยงคืน เขาบ่ได้แจ้งเขามาเขาบ่ได้เก็บน้ำไว้ทำมาหากินบ่ได้เอามาเฮ็ดหยัง ยายน้อยมีแต่แค่น้ำเฉพาะที่เก็บ ไว้เพื่อให้ลูกอาบเพื่อฉุกเฉิน เนาะค่ะ โอ้ยลมก็แฮงเนาะค่ะเพื่อน เพื่อฉุกเฉินแค่นั้น ไว้สำหรับอาบ ไว้สำหรับ ใช้ ภายในห้องน้ำห้องท่า สำรองก็มีแค่บ่ได้หลายบ่ได้ใช้ยายน้อยก็งดการทำอาหารซื้ออาหารกิน มันเกิดจากตรงนี้ค่ะเพื่อนๆยายน้อยสิเว้าให้ฟัง เกิดจากตรงที่ยายน้อยไปซื้ออาหารมากิน กินคนเดียว แต่รอบเย็นน่ะเด็กน้อยเขาก็ทำอาหารกินตามปกติ เพราะว่า เล น้ำก็มาแล้วเนาะประมาณสักหาหกโมงก็เฮ็ดกินได้ล่ะ ส่วนลูกชายหล่าเขาก็กินต้มมาม่า ก็บ่ได้เป็นหยัง ส่วนคนอื่นเขาไปทำงานก็บ่ได้เป็นหยังลูกสาวก็บ่ได้เป็นหยังแต่สิเป็นแต่ยายน้อยคนเดียว ส่วน ไอ้คนน้อยยายน้อยก็บ่ได้ให้กินอาหารพวกนี้เลยยายน้อยเพราะว่ามัน รสชาติยายน้อยก็บ่กล้าให้ลูกกินดอกค่ะ ยายน้อยก็กินเองมีไข่พะโล้กับผัดถั่วสองอย่างที่ยายน้อยซื้อมากินเนาะค่ะ เกิดจากอาหารซื้อ กระเพาะลำไส้ยายน้อยนี่ สิเป็นแผลในกระเพาะลำไส้ มานานรักษามานานแล้วค่ะเพราะกินอีหยังที่มันบ่สะอาดเข้าไปมันก็สิเกิดเป็นอาการแบบนี้แหละค่ะเพื่อน เป็นท้องเสียถ่ายท้อง เป็นแบบแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าชุดนี้เป็นแห้งมากค่ะนี่ยายน้อยก็ เริ่มดีขึ้นแต่ว่าท้องยังมีอาการปั่นป่วนอยู่แต่ว่ามียากินนะคะเพื่อนๆบ่ต้องเป็นห่วงยายน้อยเด้อค่ะ มียากิน พอลุกขึ้นทำกับข้าวได้ ยายน้อยก็พอลุกขึ้นได้ยายน้อยก็เลยเฮ็ดอันนี้ค่ะเพื่อนๆเมื่อวานยายน้อยนี่บ่อยากสนใจไผเลยค่ะบ่อยากคุยกับโลกภายนอกเลยบ่อยากยุ่งกับไผหลานก็บ่อยากเบิ่ง มันบ่มีแฮงมันเหนื่อยมากค่ะเพื่อนๆยายน้อยก็ เหนื่อยก็นอนแหละนอนฟังเพื่อน เปิดเพื่อนไว้ก็ฟังเพื่อนไป สำหรับคนใดที่มาทันบ่ทันยายน้อยก็บ่ได้เบิ่งอยากให้เพื่อนๆทราบบ่หนีเด้อค่ะ ว่าเป็นหยังคือหายหน้าหายตาบ่แม่นดอกค่ะ สุขภาพยายน้อยมันบ่โอเคตอนนี้หน้าตายายน้อยก็บ่ทันได้สิปานใดดอกค่ะ ยังรู้สึกว่า เจ็บข้างในยายน้อยก็เลยสิกินข้าวต้มข้าวต้มกิน นี่ค่ะต้มข้าวต้มกินเองทำอาหารกินเองแต่ว่าปลานี่ไม่เป็นของทอด ไอ้จั่งซี้ มันก็ บ่เป็นหยังค่ะกินได้ค่ะของแห้ง หลีกเลี่ยงของที่มีน้ำมันแต่ว่ายายวันนี้ยายน้อยก็มาผัดผักอีกเลยแต่ว่าสิบ่กินหลายดอกค่ะกินจักหน่อยนึง เพราะเป็นพิธีนี่แหละเพราะหายอยากเนาะค่ะเพื่อน ค่ะนี่ค่ะยายน้อยก็เลยได้มาชี้แจงแถลงไขให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่ามันเกิดจากอีหยัง เกิดจากเราไปหาซื้ออาหารกิน มันบ่สู่ถูกสุขอนามัยคือเขาว่าแหละเพื่อนๆ เพราะว่ายายน้อยนี่สิบ่กินอาหารซื้อเลยค่ะ อดปานใดยายน้อยก็สิบ่กินอาหารซื้อ แต่ว่าชุดนี้ยายน้อยออกไปหากินอาหารซื้อ เพราะว่ามันบ่มีน้ำบ่มีหยังให้ล้างนั่นล้างนี่ หลังจากเด็กๆเขากินแล้วเขาก็บ่ได้ล้างหยังไว้เนาะ ยายน้อยก็ปล่อยทิ้งไปก่อนเพราะน้ำเรามันน้อยใช้เฉพาะที่มีไปก่อนเนาะค่ะ ก็เลยได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นมียากินยายน้อยก็สิกินข้าวกินยา แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ที่มาลง อยากมาเว้าชี้แจงให้เพื่อนๆฟังค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวยายน้อยสิเว้าให้ฟังค่ะว่ามีอิหยังเกิดขึ้นจังยายน้อยจังไดมาเว้าสู่ มีคนพูดบ่เพราะปากบ่ดี เห็นยายน้อยท้องเสียหาว่ายายน้อยติดเชื้อโรคสิไปติดอยู่ไสพี่น้องยายน้อยไปแต่ตลาด ตลาดกับตลาดขายส่งเป็นร้าน มันสิไปติดมาแต่ทางใด ไปร้านค้าร้านนี้ไปซื้อซุมื้อยายน้อยก็ปิดจมูกไปซุมื้อป้องกันตัวเองไปซุมื้อ ว่าติด โรคนำเขามา มันมีอาการท้องเสียว่าซั่น ติดโรคมันก็ไข้ก็หนาวนี่มันมีอาการท้องเสียปวดหัวตัวร้อนยายน้อยก็บ่เป็นเนาะค่ะ นี่แหละยายน้อยก็เบื่อ หน้าประชาชีเลยคือบ่อยากคุยนำผู้ใดเลยค่ะ แม้แต่กระทั่งมื้อวานยายน้อยก็บ่อยากคุยนำเพื่อนนำช่องบ่อยากอธิบายอิหยังทั้งสิ้น มันเมื่อยมันเมื่อยมันนายคันเว้ามันก็สิยาวยายน้อยก็สิมาพิมพ์ยากพิมพ์ช้ายายน้อยก็เลยบ่คุย ขอมาได้ชี้แจงตรงนี้ไปเลยค่ะ ว่ามันเกิดจากอิหยัง มันบ่แม่นโรคแม่นภัยมันเป็นเกี่ยวกับสุขภาพยายน้อยค่ะ โควิดโควิดนั่นมันบ่มีดอกค่ะ มันบ่มีคนระบบแถวนี้ไปติดโควิดโควิดมาแต่ไสดอกค่ะ อยากเว้าอยากพูดไปซื่อๆเนี่ยแหละค่ะยายน้อยก็สูนสูน เลยอยากมาเว้านี่ค่ะ ให้เพื่อนๆฟัง คนบางคนนี่ก็ คิดเองเออเองไป สิไปติดโควิดโควิดที่ไหนมื้อหนึ่งคืนหนึ่งยายน้อยบ่ได้ออกโผล่หน้าไปไสเลยค่ะอยู่แต่บ้านนี่ โควิดมันก็สิแล่นเข้าบ้านยายน้อยนี่ติ มันสิย่างมาเองหั่นตั่วโควิด แม่นบ่ค่ะเพื่อนๆ จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันก็หมดคำสิเว้าแล้วเด้อแบบนี้ก็ได้ มันเป็นตาสูนคือหยังนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้นะเว้าหลายแล้วเว้าอยากระบายค่ะเพื่อนๆอยากระบายความในใจ อยากให้เพื่อนๆรู้ มันบ่อยากคุยฮอดนำคนพู้นตั่วค่ะเพื่อนๆมื้อวานก็หมู่มาหาก็นอนเฝ้า เพิ่นก็มา เบิ่งการเนาะ มาเยี่ยมมาเยือนก็บ่ได้เฮ็ดหยังสู่กันกินดอก เพราะว่าตัวเองบ่สบายบ่อยากให้เขากินนำมันนั่นนี่ ก็สิเข้าใจรึบ่เข้าใจยายน้อยบ่เข้าบ่รู้นำดอกตรงนั้น เพราะว่าปกติเพื่อนมายายน้อยสิเป็นคน บ่เคยอยู่เปล่าๆสิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกิน อันนี้ยายน้อยบ่เฮ็ดหยังข้าวแลงยายน้อยก็บ่เฮ็ด หาซื้อต้มข้าวต้มโจ๊กข้าวต้มหยังกินไป สำหรับคลิปนี้ยายน้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเด้อค่ะ ขอบคุณหลายที่ติดตามยายน้อยให้กำลังใจยายน้อยเด้อค่ะ ก็ยายน้อยก็จะบ่เป็นอิหยังหลายก็สิหายได้มาสู้ต่อไปกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ยายน้อยก็สิรักษาตัวให้หายแล้วก็มา พบปะเพื่อนๆอีกคือเก่าค่ะ บ๊ายบายจ้า